กำลังจะย้ายหอเดือนหน้าไปอยู่กับเพื่อนนะคะค่ะเพราะบ้านอยู่ไกลจากโรงเรียนเนี่ยค่ะคือปกติจะอยู่คนเดียวก็คืออยู่ในห้องแล้วหนูก็จะตดบ่อยมาก
เป็นคนตดแตกเหรอลูก
คือมันตดเสียงดังอะค่ะคือตอนเช้าตื่นมาคือต้องครั้งหนึ่งก็คือต้องตดแล้วค่ะ
แต่เรามีความรู้สึกว่าการที่ตดเป็นเรื่องธรรมชาติ
แล้วรูเมทที่จะไปอยู่ด้วยเขาสนิทกับเราไหมลูก
ก็สนิทค่ะรู้จักกันมาปีนึงแล้วแต่ยังไม่เคยตดให้เขาฟัง
โอ้
แล้วเราอั้นได้ไหมลูกตดนี่เราอั้นได้ไหม
ไม่ได้เขาบอกอั้นเราไม่ดี
ทำไมอ่ะเป็นอะไรอ่ะลูก
เคยอั้นแล้วอะค่ะแล้วลมมันตีกลับเข้าไปในท้องเหมือนเดิมอะค่ะแล้วมันก็ตดในท้อง
ตดในท้องเหรอลูกแล้วโอ้โหอั้นก็ไม่ไหวเว้ยมาถูกคนแล้วลูก
แล้วเสียงนะมันได้กลิ่นละลูก
กลิ่นไม่มีค่ะ
อ๋อเน้นเสียง
ถ้ากลิ่นไม่มีเราว่าโอเค
มันดังมากอะค่ะ
ไหนตอนนี้ลองเค้นตด
เดี๋ยว นึกภาพเอาก็พอมั้ง
ออกไม่ได้ใช่ไหม
แล้วในที่สาธารณะอย่างเงี้ยมีไหมลูกที่เราแบบแปลกปรูดอะไรออกมาคะ
มีค่ะมันจะมาแล้ว
แล้ว
หนูก็ต้องทนไว้แล้วก็พออดทนมากๆมันก็ขึ้นหน้ามันก็จะ
ตดขึ้นหน้าเลยลูก
มันคือแบบอั้นเยอะเกิน
ไม่ขึ้นหน้าในที่นี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าหน้าจะมืดอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ลมขึ้นหน้าแล้วหน้าสั่นแบบ
แล้วอาการหนูเป็นไง
รู้สึกผะอืดผะอมแบบมึนหัวไปหมด
ปวดหัวมันตดย้อนไง
มันมีจังหวะสามารถค่อยๆตดอัดบีบโซฟาได้นะลูก
มันกลัวโป๊แตก
กลัวโป๊แตกใช่เพราะพี่หอมเคยโป๊ในรายการมาแล้วลูกเพเยอแบบเนี้ยลูกดังป้า
ใช่
ต่อหน้าผู้ชายก็เคยแต่ว่าอันนั้นไม่มีเสียงแต่มีกลิ่น
แย่กว่ามีเสียงดีกว่า
บนสถานการณ์นรกมากเลยอะชายอยู่นี่แล้วเพื่อนผู้ชายอยู่นี่เหมือนเรานั่งกลาง
นั่งกลาง
จังหวะที่แบบเรามีการดริงก์อย่างเงี้ยใช่ไหมเอื้อมไปหยิบน้ำแข็งอะจังหวะเอื้อมเนี่ย
ฟลืด
มันเปิดแล้วเป็นจังหวะที่เพื่อนผู้ชายกับผู้ชายเนี่ยคุยกันคือโน้มมาข้างหลังฉันพอดีแล้วก้มต่ำ
หุย
สวนขึ้นไปเลย
เพราะว่าเสียงเพลงมันดังจังหวะที่เราเอื้อมไปคีบน้ำแข็งอะพี่
ฟีด
กูรู้เลยว่ากลิ่นอะมันยังไงว่า
ใช่
แต่ขมคอไปหมดแล้วเนี่ย
แต่หลังจากที่ผู้ชายคุยกันเนี่ยเราได้กลิ่นผู้ชายถามเพื่อนอะถามผู้ชายว่าเฮ้ยมึงตด
คือไม่คิดว่าเป็นผู้หญิงอย่างเราหรอก
ซึ่งเราเพิ่งจีบใหม่ๆและอีผู้ชายที่จีบเราก็หันมามองหน้าเสียๆแล้วก็ทำหน้าบอก
ไม่โอเคนึกออกปะไม่โอเค
ซึ่งนั่งกัน3คนอะ
เข้าใจใช่ปะ
คือกูเนี่ย
ไงปัญหาของหนูคือไม่สามารถควบคุมตดตนเองได้เลยทำให้มีปัญหาในการอยู่หอกับเพื่อนถูกต้องไหม
ใช่ค่ะแล้วแบบหนูจะบอกเพื่อนให้รู้ให้เขารู้ก่อนหรือว่าค่อยๆตดให้เขาฟังนะคะ
ถ้ากับเพื่อนนะคะพี่ว่าบอกไปเลยค่ะเพราะเขาจะได้ไม่ตกใจและบังเอิญเนี่ยเขาอาจจะตอบว่าแกตดไปเถอะเหมือนกันฉันก็ตด
ฉันก็ตดอ่ะคนนี้ก็อันล็อก
เพราะว่า ตดเป็นเรื่องธรรมชาติ
ลองกินแบบน้ำขิงลองกินแบบขมิ้นชันอันนี้มันก็ยังมันมาเยอะกว่าเดิม
ใช่ไอ้น้ำขิงมัน
ไล่ลมมันไล่ลมลูก
หนูกินผิดแล้วลูก
อ่ะเราก็ลดของที่มันเป็นกระเทียมลงไปกระเทียมพวกนี้จะขับลมแต่ว่าพี่จะบอกว่า ขับลมมันดีนะลูก
ใช่
เขาบอกกินกระเทียมทุกวันนะดี
จริงครับ
พี่ว่าบอกกับเขาไปเลยเพื่อตัดปัญหาเราจะได้ไม่อึดอัดด้วยว่า แกฉันเป็นคนแบบตดบ่อยแล้วเวลาที่หนู จะผายลมออกมาเนี่ยหนูก็เดินเข้าห้องน้ำแล้วก็ไป
อืม
แค่นั้นเอง
มีหลายข้อความที่ส่งมาค่อนข้างตรงใจกับอ๋อง คือในเมื่อเราพูดเราก็ไม่กล้าพูด จะตดเลยมันก็คงจะดูไม่ดีให้ร้องเพลง
ร้องเพลงว่า
ตดบ่อยๆค่
<laughs>
อยๆชิน
เออรีบเพลงตัวเอง
เพราะมีหลายข้อความส่งมาว่าตดบ่อยๆค่อยๆชินแล้วมันเป็นเรื่องของความธรรมชาติ
อืม
วันหนึ่งถ้าหนูไม่ตดสิ หนูจะทรมาน เพราะมันจะเป็นกรดไหลย้อนได้เลย
ใช่มันไม่ดีลูก
ถูก หรือนะบางทีเราก็ต้องลองเพลงเชียร์กบก็ได้
อืม
ในฐานะที่เคยเป็นชีลีดเดอร์เราก็ใช้วิธีนี้ เจ้านกน้อยคลอยบินสุเวฮะป้าบป้าบ
เออ
ป้าบป้าบให้ตดไปด้วยถูก
อ่า
คือถ้าเป็นเพื่อนกันไม่ต้องกลัวหรอก ถ้าต่อไปโฟมมีแฟนเนี่ยนะเขาบอกว่าแฟนเนี่ยนะเราจะคบกันเราจะยังไม่สนิทกันจนกว่าวันที่เราตดต่อหน้ากันได้ทั้งสองฝ่าย วันนั้นเราได้สมาร์ทรวมเป็นหนึ่งเดียวแล้ว
ก็จริง
เออเพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ยเดี๋ยวโฟโตต่อไปเรื่อยๆโฟจะรู้เองว่า
ใช่
ว่ามันเป็น
มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
เหมือนการ unlock อ่ะ
อ่า
เออ
ไม่ต้องกลัวลูก
สมมุติว่าไปโรงเรียนใช่ไหมลูกแล้วหนูปวดห้องน้ำอยากไปอุจจาระ
อืม
หนูอายเพื่อนไหม
ไม่
อายไหม
ค่ะ
โอเค
ไม่แล้วโอเค
ตอนเด็กหนูอายปะ
ตอนเด็กอาย
อาย
อายผมก็อาย
โอเค
อ
ดังนั้นเนี่ยหนูยังอายการไปขี้ หายได้เลย การตดเดี๋ยวหนูก็หาย
มีรูเมทเพราะว่าเราอยู่หอ เขาก็ท่าทางแบบออนแอนอรชรแล้วก็คิดว่าเขาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่สะอาด คือเราเป็นคนที่ชอบสะอาดถูกเลี้ยงมาแบบอยู่ในระเบียบอยู่ในกรอบ มันผิดคาดเราทุกอย่างเลยครับไม่ใช่แค่ไม่สะอาดครับเขาเป็นคนสกปรกและโสโครกมาก
อย่างเช่นอะไรบ้างที่เราแบบเฮ้ยมันเกินไป
เออเกิน limit ไม่ไหวละ
เขาเนี่ยบีบสิวอะมันมีคราบสิวอยู่ตรงกระจกห้องน้ำเป็นหัว
มันพุ่งขนาดนั้นเลยเหรอ
มันปรี๊ดอะ
แล้วก็เป็นเหมือนพลาสมาฮะไหลไหลตามเป็นทาง
Oh my god
แล้วก็มีอีกครับ บางครั้งอ่ะเขาเข้าห้องน้ำแล้วเขาไม่กดชักโครก
บ้า
หนักหนักเหรอหนักหรือเบาที่ไม่กด
มัน หนัก มันไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งนะ มันเป็นมาแล้วแบบหลายครั้งมากแล้วก็กดด้วยความโมโหอะแล้วมันมีคราบอะติดอยู่เราก็เลยเอาแปรงสีฟันของเขาอะขัด ก็ล้างให้ไม่ได้
ไอ้นี่ก็ลายนะเนี่ยเราอะเก่ง
เอาแป้งไปโดนลี่คู่เขาลี่คู่
เออ
จะผัดกันแบบเอาผ้าลงไปซักอะไรเงี้ยครับ
อืม
ปรากฏว่าหลังอ่ะมันเริ่มเป็นกางเกงในเป็นถุงเท้าแล้วหลังๆคือเราเป็นคนเอาลงไปซักอะครับเราก็ต้องหยิบกางเกงในเขาหยิบถุงเท้าเขาคือเขาไม่ใช่แค่สกปรกอย่างเดียวครับเขาเป็นคนที่ชอบลิดรอนสิทธิและเสรีภาพของผมเป็นอย่างยิ่ง
ชอบคำว่าริดรอน
เออเราเรียน
อะไรที่มองว่าเขาริดรอน
ชอบถือวิสาสะคนของเราทั้งๆที่เราอ่ะไม่ได้อนุญาต
เช่น
คนคิดเรื่องของเราไป เราคุยธุระกับที่บ้านอยู่อย่างเงี้ยเขาก็จะแทรกขึ้นมาเอาในสิ่งที่เขาอยากได้
อืม
ขอยืมชีทเฉลยของชุดนี้หน่อยเราก็บอกว่าอ๋อให้เพื่อนอีกคนนึงยืมไปแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าอ๋อถึงว่านะสิเราค้นเจอแต่ชุดชีชุดนี้แล้วเขาก็หยิบชีทที่เขามาค้นของเราอ่ะขึ้นมาครับพี่
อืม อ้าวเออไอ้นี่ก็กล้าเนาะ
ไม่พอนะ เวลานอนอ่ะแม่งกรนเสียงดังมาก
นี่คือสนิทกับเขาไหมเนี่ย
มันก็ไม่ค่อยสนิทพ้นผ่านประตูห้องหอไปอ่ะเขาเห็นเราที่คณะคือเขาเรียนคณะเดียวกันกับเรานะเขาไม่เคยทักเราเลยนะคือตอนนี้มันมีสัญญาอยู่ทั้งหมด1
อืม อืม
ปีแม่เราอ่ะเขาเสียดายเงินค่าประกัน
เออเออประกัน
อืม
ประกัน
เท่าไหร่ประกันเท่าไหร่
แต่เราประมาณ14,000ใจเราเองอ่ะเราอยากจะย้ายออกไปอยู่กับเพื่อนเราหรือไม่ก็ย้ายออกไปอยู่คนเดียว
เออ
บ้านเรามีตังค์ไหม
อุ้ยที่บ้านชอบมากเลยนะเพราะเขาบอกว่าเราจะได้แกล้ง
ในเมื่อไม่อยากอยู่แล้วก็ต้องทำทุกอย่างให้ไม่อยู่เราอยู่เนี่ยแล้วก็ไปนอนบ้านแม่บ่อยๆไปกวนใจแม่บ่อยๆคือให้เหตุผลเลยว่าไม่อยากกลับห้องเครียดจริงๆคือแบบอยู่ด้วยไม่ได้จริงๆถ้ามันถึงขั้นที่สุดแล้วแม่เรียนสอบตกมันไม่มี
อืม
มัน
สมาธิจะเรียน
คือตอนแรกอยากจะแนะนำว่าเฮ้ย14,000ค่ะถ้าเป็นเราถ้าเป็นพี่พี่อาจจะทิ้งไงแล้วก็เลือกชีวิตที่มันดีกว่าถ้าสมมติว่าจะพิสูจน์ให้ทางบ้านเห็นแล้วอีก6เดือนเนี่ยเราอยากจะทนนะให้ใช้โอกาสนี้นะทำสารคดีออนไลน์ไปเลย
อืม
The Roommate เอ้ยตื่นมาวันนี้เจอขี้ไม่ได้กดอย่างเงี้ย เราถ่ายไว้
เป็น documentary
เป็น documentary ว่า
สารคดี
The Roommate วันนี้มึงทำอะไรกับกูบ้าง
เพื่อนๆเห็นอย่างที่เก่งเห็นหรือเปล่าครับแต่พี่ว่าหนูคือคนเลือกเขาเองไงนี่คือบทเรียนที่แม่หนูยายหนูไม่ได้เลือกมันเหมือนฉันเลือกคนนี้แล้วกูแจ็คพอตอะ
เออ อืม
ถ้ามันเริ่มไม่ไหวก็ต้องมีการเรียกคุยเป็นระยะเพราะมนุษย์เราต่อให้เป็นครอบครัวก็ต้องมีการกระทบกระทั่งถูกไหมดังนั้นถ้าอยากเป็นผู้ใหญ่นะทนแต่ถ้ายังอยากเป็นเด็กอายุเนี่ยเท่าก็เท่านี้เหมือนเดิมกลับบ้านซะเมทนรกอะคือนรกจริงๆอยากให้เสียงวันนี้ไปถึงรูเมททุกคนที่มาแชร์ที่อยู่ร่วมกันนะว่าคุณสามารถทำให้ที่อยู่เนี่ยมันร่มรื่นได้หากคุณสื่อสารกันเข้าใจว่าใจเขาใจเรานะ
อืม อืม
เดี๋ยวพี่ให้เคล็ดลับอีกหนึ่งอย่างแล้วกันถ้าใช้ได้ก็ใช้นะ
นี่ไงน่าสนใจ
ถ้าเขายังลี่คู่แล้วไม่กดอีกจังหวะที่เขาแปรงฟันอยู่อะ
อ่า
แล้วบอกว่าเฮ้ยมึงแปรงนั้นกลัวไปขัดชักโครกแล้วที่มึงลี่แล้วไม่กดอ่ะอ้าวมึงใช้แปรงฟันเหรอมึงจังหวะนั้นอัดคลิปด้วย The Roommate
โอ้โห
ใช่
ช็อตนี้โคตรดีอ่ะ
จังหวะนั้น
มึงคาปากเลยคาปาก
ใช่ใช่
แล้วเก็บแปรงของเก่งไว้ดีๆนะเก็บไว้กับตัวนะคราวนี้มันขี้ลงแปรงเลยคราวเนี้ย
เลย
คือว่าหนูเป็นนักศึกษาต้องไปอยู่หอพักของทางมอค่ะที่เขาจัดให้ซึ่งเป็นการบังคับให้อยู่ใน1 ปีการศึกษาทางมอเขาก็จะจัด roommate ให้เตียงที่เขาจัดให้ในหอพักเนี่ยก็เอามาติดกันแล้วหนูอะสนิทกับน้องในห้องอะไวมากแล้วน้องคนหนึ่งที่นอนข้างหนูเนี่ยเขาเป็นคนน่ารักมากทุกอย่างคือใสแบบคำหยาบก็ไม่พูด
เออเออ เออเออ
แต่พวกหนู3 คนที่เหลือในห้องคือหยาบกรานมากเลยไงพี่
อืมอืม
อ๋อ
คนเรียบร้อย
หยาบ ไม่เคยมีแฟนไม่เคยแบบแค่พวกหนูพูดอะไรที่มันหินตาหินยายที่แบบต่ำๆอะไรเงี้ยที่อยู่ช่วงล่างเนี่ยน้องเขาจะแบบขืนเรา
อืม
เขินเออเออเออ
เขารับไม่ได้แบบ innocent อะไรอย่างเงี้ย
เขายังเด็กอยู่
เออเออเออ
พี่พูดอะไรอะ
ใช่ คือน้องเขาเป็นคนใสนะผ่านไปสัก2-3 เดือนอะอยู่ดีๆอะกลางดึกคืนนึงอะตื่นขึ้นมากลางดึกพี่แล้วก็
แล้ว
น้องที่นอนข้างๆอะที่เป็นคนใสๆที่นอนข้างๆเราอะเขาเล่นโทรศัพท์อยู่พี่
แล้วยังไง
เออ
เราก็แบบอีนี่แสงมันแยงตาเมื่อไหร่จะหลับวะเราก็อยากจะหลับต่อเนาะ
ในนั้นมีอะไร
อะไรมันคืออะไรกันแล้วเนี่ย
ด้วยความขี้เสือกของเราเราก็เลยแอบดูว่ามันทำอะไร
ไม่ใช่แค่มึงคนเดียวแล้ว
ตอนเนี้ยกู รอเสือกอยู่ด้วยเนี่ย
มาในนั้นมันมีอะไร
มันดูคลิปโป๊อยู่อ่ะพี่
โอ้ยกร่อยจัง
ดู ดูอย่างเดียวเหรอ
ไม่หนูไม่รู้ตอนนั้นหนูแบบไม่รู้ไงพี่แล้วเราก็แบบเฮ้ยนี่มันดูอะแล้วทำไมมาตรงข้ามกับการกระทำตัวมึงวะที่มึงบอกว่ามึงใสๆอะ
อืม
แล้วยังไงแล้วยังไง
เออแล้ว หลังจากนั้นอะมันแทบทุกวันเลยพี่ที่มันดูคลิปโป๊อะ
แล้วคือเราก็จะตั้งเวลาตื่นมาเพื่อมาจับผิดอย่างเงี้ยเหรอหรือว่าไง
ไม่ใช่หนูนอนไม่หลับไงพี่แล้วตอนเนี้ยมันปีการศึกษาหนึ่งละมันต้องออกไปแล้วใช่ไหมเราก็รักน้องเราก็แบบดีกับน้องอะไรเงี้ยน้องที่อยู่ข้างๆเราเนี้ยมันพยายามจะขอเราไปอยู่หอนอกคอนโดแล้วเราก็เริ่มเครียดแล้วเราเฮ้ย
อ๋อ
แกเครียดอะไร
น้องมันก็รัก
เครียดทำไม
คิดอะไร
อ่ะ
เครียดอะไร
น้องมันทำตัวตรงข้ามกับการกระทำของตัวเองแล้ว
ก็เรื่อง
ก็คือ
หนูคิดว่า
ของมันมันแค่ไม่พูดหยาบคาย
ขอไปอยู่กับหนูแล้วหนูไม่ชอบให้น้องมันทำแบบเนี้ยเรารักมันนะแต่เราไม่ชอบที่มันเฟกแบบเนี้ย
เออ ถ้าน้องรู้น้องก็ไม่ชอบมึงมีน
เฟกอะไรเขามันเป็นเวลาส่วนตัวเขาไม่ได้เฟกป่ะ
ไม่
หนูไม่อยากให้น้องไปอยู่กับหนูแล้วหนูต้องพูดยังไงกับน้อง
มึงตัดสินใจแล้วว่าไม่ให้เขาไปอยู่จะพูดยังไง
ไม่อยู่ได้นะแต่ว่าช่วยเลิกพฤติกรรมนี้ได้
เออ
มันอยู่ไม่ได
ไหม
อยู่ไม่ได้้
ไม่เราก็รักน้องเราก็อยากจะช่วยน้องไงว่า
มึงไม่ได้รักน้องไม่งั้นมึงไม่เมาอ่ะคนเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีวิธีการแสดงออกในเรื่องพวกนี้ที่จะต้องสัมพันธ์กับรสนิยมในการชอบดูคือ
ไม่ เราก็รู้ว่ามันเขามาอยู่ในนอนอยู่ในถูกไหม
มีนมึงฟังกูก่อนมีน มีนอึ๊บอึ๊บเงียบมันไม่ใช่เรื่องผิดน้องเขาไม่ได้เฟกมันเป็นนิสัยของเขาถ้าแค่ไม่สบายใจที่น้องเขามาอยู่มีนก็ไม่ผิดคนเรานิสัยไม่ต้องตรงกันเข้ากันไม่ได้เป็นเรื่องปกติแต่ไม่ตัดสินว่าใครผิดใครถูกเนาะ
อืม
พี่จะพูดข้อเสียของมีนให้ฟัง มีนเป็นคนที่พูดมากกว่าฟังคนอื่น ข้อเสียอย่างหนึ่งคือมีนตัดสินคนที่ภายนอก ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีนมองว่าใครก็ตามที่ไม่เหมือนตัวเองเขาคนนั้นผิด
อืม
ไม่ใช่ไม่ผิดพี่หนูรักน้องนะ
มีนฟังก่อนลูก
ขอโทษค่ะ
ไม่อยู่กับเขาตอบแค่ว่าพี่ไม่สะดวกจริงๆพี่
ค่ะพี่
อืม
อยากอยู่คนเดียว
โอ้เราก็รักน้องมันอ่ะ
ถ้ามีนพูดว่ามีนรักน้องเขานะมีนจะมองข้ามเรื่องนี้ได้เลยรู้ป่ะ
ใช
ใช่แต่มีนยัง
่
ถ้าปัญหามันเป็นเรื่องของแสงไฟ
อืม
รุ่งเช้าพี่ก็พูดกับเพื่อนพี่ได้เช่นกันว่ามึงทำอะไรกลางคืนจะทำอะไรไว้แค่ทำเพราะว่าอะไรแสงมันแยงตา
เออ
แสง
น้องบอกว่าน้องรับไม่ได้น้องไม่ชอบอะไรเงี้ยแต่ทำไมน้องก็ยังแบบทำตรงข้ามกับคำพูดของตัวเอง
มันเป็นนิสัยเขา
นิสัยของเขามันก็
รสนิยม
คือมึงไม่อยากคบกับเขามึงไม่ชอบคนแบบนี้
น้องเขา ไม่รักน้องพี่แต่น้องแบบอยากให้น้องซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองเป็นตัวของตัวเองหน่อย
ไม่ต้องไปบอกเขาว่าเขาจะต้องทำยังไงเขาเป็นแบบนี้ถามว่าเราจะคบกับเขาไหม
ไม่ต้องไปจัดการชีวิตใคร ใช่
อยากให้เขาซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองพี่ไม่เห็นว่าเขาไม่ซื่อสัตย์ตรงไหนเลยรู้ป่ะนี่คือรูปแบบชีวิตของคนคนหนึ่งมีนเราต้องเปิดตาให้กว้างขึ้นมันก็คงมีคนที่เป็นรูปแบบชีวิตแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ อืม ค่ะ
สมมติมีนไม่ชอบตุ๊กตามิกกี้เมาส์แต่มีนหยิบมิกกี้เมาส์มาอยู่ใกล้ๆมีนก็รู้สึกว่าเขาไม่ชอบหูมันเลยอะไม่ชอบหนูไม่ชอบหางไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้ไงแต่เราอยู่ใกล้กับคนแบบนี้
อืม อืม
อ่ะสมมติมีเพื่อนมีนคนหนึ่งกับมีนอะพูดกล้าแสดงออกมากเลยแต่พอต้องขึ้นเวทีจริงๆอะเฮ้ยไม่กล้าว่ะอย่างเงี้ยถือว่าคนนี้เฟกป่ะ
อืม อืม
ก็ไม่เลยพี่มันก็แบบบางคนมันก็ต้องไม่มีความกล้าในตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันไม่มีใครแสดงออกได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
นี่ไงมีนค่าเท่ากันเป๊ะเลยแก
อืม ใช่
นะเพราะ
ถ้ามองว่าใครเฟกเนี่ยกูมองอีมีนนะ
แต่หนึ่งสิ่งของเรื่องนี้ที่อ๋องอยากจะให้ทุกคนท่องจำไว้ในใจเลยนะคือคนที่แตกต่างจากเรา
คือ อืม
ไม่ได้ผิดมันมีความแตกต่างเกิดขึ้นในโลกใบนี้ได้เราแค่มองแล้วทำความเข้าใจว่าอ๋อมันก็มีแบบนี้เหมือนกันนะ
ใช่
ถ้าเราคิดว่าเขาผิดแปลว่าตอนนี้เรากำลังเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลให้คนอื่นหมุนตามเรา
ถูกต้อง และในทางกลับกันถ้าเขาไม่เหมือนคุณแล้วคุณว่าเขาผิดคุณไม่เหมือนเขาคุณก็ผิดในสายตาคนอื่นเช่นกัน
อืม อืม
ผมมีเพื่อนคนหนึ่งครับเป็นรูมเมทผู้ชายนะครับเขาคบกับผู้หญิงมาตลอดครับผมก็ไม่ได้คิดอะไรกับเขาจนวันหนึ่งเขามาบอกความรู้สึกผมแล้วก็เราก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันหลังจากเขามาบอกผมความรู้สึกผมผมโอเคผมก็เปิดใจให้เขา
เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าเขามีใจกับ
เขาบอกว่า
เขา
นัท
ชอบนัด
บอกว่าประมาณนั้นครับ
อื
โอเค
ม
ซึ่งก่อนหน้านี้นัดชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย
ซึ่ง ก่อนหน้านี้ผมชอบผู้ชายครับ
อ๋อโอเคเราชอบผู้ชายอยู่แล้ว
อืมอืม อืม
ด้วยความที่รูมเมทมันสุ่มมาอยู่ด้วยกันนะครับเราก็เลยได้ใช้ชีวิตห้องเดียวกัน
ครับ
อืม
ก็หลังจากที่เขาบอกชอบผมไปแล้วผมก็ตกลงเราก็เป็นแฟนกันนะครับเราก็ใช้ชีวิตกันมาประมาณเกือบจะปีครึ่งแล้วครับช่วงหลังๆด้วยความที่หลายๆอย่างในความสัมพันธ์มันมั่นคงมากขึ้นเราก็ดีขึ้นหลายๆอย่างที่ผมไม่เคยเปิดใจก็เปิดใจมากขึ้นก็ใช้ชีวิตอยู่กับเขามาจนจะเข้า1
อืม
ปีเขามาสารภาพกับเราครั้งแรกเขามาสารภาพว่าเขาไปมีอะไรกับผู้ชายคนอื่นผมก็จับหัวเข่าเขาแล้วก็บอกว่านี่รู้ไหมนัทเคยผ่านอะไรแบบนี้มานัทเคยเป็นคนอย่างนี้มาก่อน
อืม
นัทให้อภัยได้นะแล้วเราเริ่มต้นกันใหม่ถือว่าเป็นบทเรียนก็ผ่านไปเรื่องนี้ก็ผ่านไปแล้วก็ใช้ชีวิตกันปกติกลับมา
อืม
อืม
อยู่มหาลัยด้วยกัน
อือฮึ
ห้องเดียวกันจนมีครั้งที่2เป็นเหตุการณ์สำคัญในชีวิตผมทำให้เป็นจุดเปลี่ยนทำให้ผมเป็นโรคซึมเศร้าเขานอกใจแล้วเขาก็เลิกกับผมไป
อ่าฮะ
ผมอยู่ห้องเดียวกับเขาผมเห็นว่าเขากำลังมีความสุขกับหน้าจอโทรศัพท์ที่มีคนสำคัญอยู่ในนั้นคนหนึ่งเราก็เฟลตรงนี้เราก็ดาวตรงนี้มาแล้วก็รักษาฮิวตัวเองพอเรากลับมาเหมือนเราตั้งตัวได้ครับเขาก็มาคิดได้ว่าใครที่รักเขาจริงๆอะครับเขาก็กลับมาหาผมผมก็โอเครับเขากลับมาอีกรอบหนึ่งในฐานะแฟนเราใช้ชีวิตอย่างนี้ไปอีกสักพักหนึ่งแล้วเรามันก็จะมีครั้งต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆครั้งที่3ก็ยังเป็นผู้ชายอยู่แต่ครั้งที่4เขาบอกเลิกผมแล้วเขาก็ให้เหตุผลว่าเขาอยากไปคบกับผู้หญิงอยากกลับไปคบกับผู้หญิงซึ่งตรงนี้เราทำใจได้ผมก็ให้โอกาสเขาโอเค
อืม อืม
ผมรู้อะครับผมรู้แพทเทิร์นเขามาสไตล์เดิมเดี๋ยวเขาไปไม่รอดกับคนนั้นเดี๋ยวเขาก็ต้องกลับมาหาเรา
อืม
เหมือนเขาเห็นเราเป็นจะว่าของตายก็ได้ครับแต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าผมยังต้องใช้ชีวิตอยู่กับเขาซึ่งผมรู้สึกว่าร่างกายไม่ไหวสภาพจิตใจไม่ไหวร้องไห้ทุกวันแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องรับมือยังไงกับอีกครึ่งปีมั้งที่ต้องอยู่ด้วยกันนะครับ
คือมีความจำเป็นว่า6 เดือนนี้ยังไงก็ต้องอยู่แหละ
ใช่ครับใช่ครับจะต้องเห็นเขาอยู่
เงื่อนไขนี้เลยแล้วจะอยู่ยังไง
กลัวใจตัวเองเหมือนกันครับกลัวเขาไปกับผู้หญิงคนนั้นไม่รอดแล้วถ้าเขากลับมาหาผมก็ กลัวอีกมุมหนึ่งอีกด้านหนึ่งก็กลัวจะ
ครั้งที่สี่แล้วนะ
กลับไปยอมกลับไปหาเขาอีกรอบหนึ่ง
ใช่นัดต้องเริ่มถามตัวเองแล้วว่าก็กูจะยอมเป็นของตายให้เขากลับไปกลับมาอย่างเงี้ยเหรอ
ด้วย
นัดคิดว่านัดมีความอดทนให้เขากลับไปกลับมาได้อีกกี่
อืม
เออ
รอบ
มีวันที่ทนไม่ไหวไหมคิดว่ามีวันนั้นไหมหรือว่าห่วงกลัวตัวเอง
เคยมีครับแต่ว่าสู้ใจตัวเองไม่ได้ฮะแค่อยากให้เขารู้สึกว่าใครคือคนที่คอยอยู่ข้างเขาตลอด
โอ้ยอย่า
โอ้ย
สิ่งที่เขารู้สึกคือนัดเป็นของตายเพราะว่าเขารู้สึกจากสิ่งที่นัดทำ
ใช่ อย่าคิดจะไปพิสูจน์อะไรแบบนี้กับใครโดยเฉพาะกับคนที่มีคนอื่นได้เรื่อยๆอ่ะนัดยาใครก็รับมือสถานการณ์แบบนี้ไม่ได้คนเราแม่งจะบอกตัวเองว่ากูอยู่ได้กูไหวกูรอตรงเนี้ยเดี๋ยวกลับมาเดะแต่เมื่อเวลาผ่านไปมันไม่มีทางมนุษย์อยากได้คนที่เป็นของเราคนที่ดูแลเราคนที่เป็นคนรักของเราไม่มีใครสามารถแบบ
เออ เดี๋ยวก็ไปอีก
อยู่ในฐานะของตายได้ตลอดชีวิตน่ะถ้าไม่หลอกตัวเอง
ของอ่ะถ้ามันใช่มันใช่ไปนานแล้ว
อืม
นัดอยู่ทั้งที่ไม่ใช่
ตอนนี้หนูเอาตัวของหนูไปอยู่ในที่ที่เขาไม่เห็นคุณค่าของหนู หนูต้องเอาตัวออกมา มันมีอีกหลายสถานที่ที่เขาจะเห็นคุณค่าของหนูและอีกหลายๆคนที่เขาจะเห็นคุณค่าของหนูมาก
หรือเราลองเปิดใจมองหาคนอื่นบ้างป่ะ
อ๋อถ้าหนูเป็นคนดีขนาดนี้นะมันมีคนที่พร้อมจะอยู่กับหนูอะเยอะมากไม่อีคนนี้พูดตามตรงเลยเป็นคนเลวอะ
พร้อมอ่ะ
ไม่ใช่คนที่หนูจะใช้ชีวิตกับเขาไปตลอดถ้าพี่เป็นพ่อแม่หนูหรือว่าพี่เป็นครอบครัวหนูถ้าพี่รู้เรื่องนี้พี่ไม่สนับสนุนและถ้าพี่รู้เรื่องนี้พี่จะยอมทำทุกอย่างให้หนูออกมาจากห้องนั้นไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตาม
ถ้านัดออกมาได้นะ พี่ว่าชีวิตนั้นอาจจะมีความสุขขึ้นนะ
ใช่
อืม
ได้รู้ว่าความสุขเป็นยังไงวันนี้ยังไม่รู้ไง
ใช่ ใช่ใช่
แล้วมันอาจจะได้เปิดใจเจอคนใหม่ๆเจอเรื่องใหม่
ใช่
ลองหาคนที่ดีแล้วก็เปิดใจคุยกับเขา
หรือแม้กระทั่งออกมาอยู่คนเดียวอยู่กับครอบครัวก็อาจจะดีกว่านะ
ๆอืม
โดยที่ยังไม่ต้องมีใครใหม่ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เพื่อนในกลุ่มมันหนักใจมากเลย มันมีเพื่อนคนหนึ่งที่แบบเวลาเราจะชวนไปไหนอ่ะ มันไม่อยากจะไปกับเรา ก็จะมีข้ออ้างแบบว่า เนี่ยกูไม่สบายไม่อยากออกไป แต่พอเราบอกว่าเราจะเลี้ยง มันออกมาเลยพี่ มันออกมาอย่างไว แล้วแต่งตัวจัดเต็มสวยมาก แล้วมีอีกเวลาไปกินข้าวเนี้ย
เออ
เพื่อนเขาก็แชร์ค่าข้าวกันใช่ไหมคะ มันก็จะพูดประมาณว่าเนี่ยออกให้กูก่อนนะแล้วพอเราไปทวงก็ไม่เคยได้สักบาทเลยค่ะพี่
เขามีอาชีพการงานอะไรอ่ะ
คือประมาณว่าเขาอะเรียนช้า แล้วทีนี้เขาก็ทำงานนะคะพี่ พอถามว่าวันนี้ว่างไหม ก็บอกว่าไปทำงาน แต่หนูสงสัยอยู่อย่างหนึ่งคือเขาไม่มีเงินกินข้าวกับเพื่อน แต่เขามีของที่จะซื้อให้ตัวเองอะตลอดเวลา
นี่คบกันมากี่ปี
ตั้งแต่สมัยเรียนปีหนึ่ง
ตั้งแต่เรียนปีหนึ่ง
เขาก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่ปีหนึ่งป่ะ
เป็นค่ะพี่ อย่างเงี้ย
ก็เสมอต้นเสมอปลายไม่ได้เพิ่ง
เสมอต้นเสมอปลายแล้ว
ใช
มาเป็น
ทำไมยั่งคบเขาอยู่6-7 ปีนี้
เราคิดว่าเพื่อนไงคะ แต่คือบ่อยๆเข้าอ่ะ เราเริ่มทนไม่ไหวคือทุก
พอ6-7 ปีมันแผลเริ่มปริอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วคือที่ทนอยู่ก็เพราะว่าเราห่างๆไปแล้วเรากลับมาเจอกันอีกครั้ง เราคิดว่าเขาจะเปลี่ยนไป แต่เขาก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
แล้ววันนี้ปัญหาที่มะกรูดอยากปรึกษาพวกเราคือ
<laughs> อยากจะถามว่าเขาไม่มีตังค์จริงๆ หรือว่าเขาขี้งกหรือยังไงอ่ะพี่แล้วจะแก้เผ็ดเขายังไง
แล้ว
คือหนูอะอยากจะแกล้งเขาคืน อยากจะแบบ
โอ้โห
เอ้ยเนี่ย
เดี๋ยวพี่ปลุกต้นหอมร่างเก่าให้
อ้าวปลุกมาปลุกมา
เอามาเลยค่ะเอามาเลยค่ะเอามาเลยค่ะ
ร่างไร้ความรับผิดชอบเดี๋ยวพี่ปลุกมาให้
<laughs>
อิสเบลล่าอิสเบลล่า
อิสเบลล่ามาเดี๋ยวนี้ไป
เคยมีเพื่อนอย่างงี้ที่แบบว่าทำไมแบบทั้งกลุ่มมีมึงอยู่คนเดียวต้องให้คนอื่นออกเราก็เลยแก้เผ็ดโดยการที่ไปนั่งกินข้าวทั้งหมดอ่ะไม่เก็บคนอื่นแต่เก็บมันคนเดียว
แล้วทำไงอ่ะ
มันก็รู้เลยว่าอ๋อมึงเปิดศึกกับกูสุดท้ายตีกันมันก็ไม่ดีอ่ะถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบใครแล้วคนนี้นิสัยไม่แฟร์เราก็เลิกคบไปอ่ะ
ก็ไม่ต้องชวนไม่ได้หรอได้ป่ะมะกรูด
ก็ไม่ต้องชวนค่ะทุกวันนี้เนี่ยไม่เห็นหัวมาเลยค่ะพี่
ก็เพื่อนเป็นอย่างนี้มาตั้ง7 ปีแล้วอ่ะเรารู้สึกตัวช้าไปเปล่าเราต้องเลิกคบมานานแล้วนะ
ไม่ค่ะเหมือน
มันก็มีช่วงห่างไปเนี่ยมันมีช่วง
ใช่ค่ะแล้วคิดว่าแบบเพื่อนจะเปลี่ยนไปแต่สุดท้ายก็เหมือนเดิม
เขาอาจจะไม่ได้แคร์สังคมรอบข้างก็ได้เขารู้สึกว่าเขาเป็นอย่างเงี้ยกูโอเคนะมึงไม่คบกูก็โอเคเขาอาจจะไม่ได้แคร์เราก็ได้นะ
เขาจะไม่รู้ตัวถ้าให้พี่เสริมคือพี่รู้สึกว่ามะกรูดอายุเท่าไหร่นะ24ยิ่งมะกรูดโตขึ้นอ่ะการเวลามันจะคัดกรองคนที่แบบว่า
ไม่ใช่ออกไป
คนที่ไม่ใช่เพื่อนเราคนที่ไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกับเรามันจะคัดจนเหลือประมาณนึงอ่ะ
พอเราโตขึ้นเพื่อนเราจะน้อยมากเลยรู้ป่ะ
แล้วมะกรูดจะมีภูมิต้านทานกับการที่ตัดใครสักคนออกไปจากชีวิตแล้วชีวิตกูดีขึ้นอ่ะ ก็ไม่ต้องกลัวถ้าเราจะไม่ต้องชวนใครสักคนแล้วมื้ออาหารนั้นมันจะเป็นมื้อที่แฟร์กันทุกคนแล้วทุกคน happy ก็ทำทรงสร้างกรุ๊ปไลน์ที่ไม่มีเขาซะแค่นั้นเอง
อ่ะพี่ลูกกอล์ฟต่อมะกรูดเมื่อกี้เข้ามาที่คำถามของหนูหนูถามว่าเขาไม่มีตังค์จริงๆเขางกเขาแก้เผ็ดยังไง3คำถามนี้ไม่มีประโยชน์ค่ะ เพราะ7 ปีที่คบกันเขาได้สอนบทเรียนที่มีค่าให้กับมะกรูดนั่นก็คือเขาเป็นเพื่อนกินค่ะ
หรือเราจะทำให้เขารู้ระหว่างที่เราย่างหมูกระทะเนี่ยเพื่อนๆก็กินหมูสุกแล้วก็โยนหมูดิบไปบอกอ่ะมึงไม่จ่ายตังค์มึงเปลืองแก๊ส
เราว่าการมีอยู่ของเขา7 ปีทำให้มะกรูดได้รู้ว่าเพื่อนกินเป็นแบบนี้บางครั้งอาจจะต้องใช้เวลานานกว่าเราจะเรียนรู้ที่จะตัดเพื่อนกินออกไปเพราะว่าอะไรรู้ไหมมะกรูดถ้าคนคนนี้เป็นเพื่อนแท้เพื่อนตายเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆอ่ะมะกรูดจะไม่โทรมาเมาเขาในรายการแบบนี้หรอก เพราะถ้ามันเป็นเพื่อนตายจริงๆอ่ะมีปัญหาอะไรหนูคุยกับเขาไปแล้วตั้งแต่ต้นหนูจะหาวิธีแก้ด้วยตัวเองไปแล้วโอเคไหมคะดังนั้นวันนี้ตัดเพื่อนกินค่ะต่อจากนี้ใครเป็นเพื่อนกินหนูอย่าลามไปให้มันถึง7 ปีหนูไปขี่มอเตอร์ไซค์แล้วอยู่กับสุนัขเถอะ
คือย้ายมาอยู่หอที่เพื่อนเราแนะนำพออยู่มาประมาณ2 อาทิตย์อะค่ะมันเริ่มรู้สึกแปลกๆอะค่ะ
แปลกๆยังไงคะ
ตอนดึกๆอย่างเงี้ยค่ะคือเรานั่งอ่านหนังสืออยู่มันรู้สึกเหมือนแบบข้างห้องมันมีอะไรกระแทก
เหมือนมีคนมาเคาะฝาห้องใช่ไหมเสียงดังอึกอึกอึก
ตอนแรกๆเราก็ไม่รู้อะนะคะว่าเสียงอะไรเราก็กลัวเหมือนกันวิญญาณผีอะไรอย่างเงี้ย
หลีผูหลีผู
พอหลังๆมาคือมันรู้สึกว่ามันดังขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
หนักข้อขึ้น
4-5 ทุ่มอะค่ะ
4-5 ทุ่มเริ่มแล้วเหรอฮะ
ก็เป็นเวลานั้นแหละ
มันดังไปรอบนึงมันก็เงียบไปพอประมาณตี 2ตี 3นะคะเราก็ได้ยินอีก
ตี 2ตี 3อีกรอบนึงเหรอ
ยังเด็กอยู่
มันเร็วกว่านั้นใช่
เหมือนเสียงเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
ยังกลัวอยู่เนาะ
ชวนเพื่อนมานอนด้วยอะคือเพื่อนก็ได้ยิน
โอ้ยได้ยินทั้งคู่เลยอ่ะ
ซึ่งนารินยังรู้สึกว่ามีพิรุธและน่าจะเป็นผีอยู่
เพื่อนเราอะคือเขาก็บอกอย่างเงี้ยไม่น่าใช่ผีมั้ง
ดีเพื่อนยังมีไหวพริบเลย
เพื่อนบอกว่าเอ้ยเราคุ้นจังหวะแบบนี้
จังหวะมันดูถูกต้องแล้วไงต่อ
แต่พอหลังๆมาคือมันหนักเกินไปอะค่ะพี่
หรอหนักยังไง
มันไม่ใช่แค่รอบสองรอบคือมัน3-4 รอบอะค่ะมีเสี ยงแบบเสียงประกอบจังหวะอะค่ะ
เริ่มมีเสียงผีผู้หญิงร้องโหยหวนถูกไหม
มีเสียงดู
บางคืนแบบได้ยินเกือบทั้งคืนนะคะ
แหมอินนี่แรงดีเหลือเกินจะให้พวกพี่โทรไปบอกเขาหรือไง
ใช่
ทำใจก่อนหนึ่งว่าเสียงมันจะมีปัญหาอยู่แล้ว
คือกำแพงมันสั้นนะคะ
พิกัดห้องนลินเนี่ยนลินอาจจะรู้สึกอึดอัดนะแต่พี่เชื่อว่ามันเป็นพิกัดที่หลายๆคนต้องการนะห้องนั้น <laughs> เป็นทำเลทองลองปล่อยต่อดูห้องเนี่ยไวกลัดมันหยุดไม่ได้หรอก
แล้วอย่างเราไปห้ามเขาแล้วเป็นบาปนะพี่พูดเลยไปห้ามคนแบบเบาเสียงหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่ คนกำลังบริกรรมคาถากันอยู่เราไม่ควรไปขาดของจะเข้าตัวลองปล่อยห้องนี้ให้เพื่อนๆที่เป็นผู้ชายเอาหูแนบแล้วเผลอมีเสียงตึกตักสวนกลับไปด้วย
ถ้าหนูไม่ไหวก็ใส่หูฟังแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆก็สู้กลับ
สู้กลับ ร้องกลับคนเดียวเนาะ
แม่คุณแม่ โอ้ยคุณพระ ไม่ก่อนโอ้โอ้
ต้องบอกก่อนว่าหนูคบกับแฟนหนูมา 5-6 ปีแล้วอะค่ะวันนั้นนะคะเป็นวันที่หนูไปทำธุระกับเพื่อนแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะคะเป็นเพื่อนสนิทแกฉันขอยืมห้องหน่อยสิฉันขอยืมห้องเคลียร์กับแฟนเก่าฉันหน่อยเราก็เลยบอกว่าได้ได้เธอมาเอากุญแจห้องแล้วประมาณ 3 ทุ่มหนูก็กลับมากับแฟนนะคะ หนูก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะหนูก็เดินเข้าห้องวางกระเป๋าปกติแต่แฟนหนูเห็นถุงยางอะค่ะมันก็เป็นถุงยางที่ใช้แล้วนะคะและน้ำก็เต็มเปี่ยมมาก
ตายแล้วห้องว่างถุงยางพร้อม
หนูก็ทะเลาะกับเขาประมาณ20 นาทีได้ค่ะเขาคือเพื่อนสนิทของเราหนูก็ไม่กล้าที่จะไปบอกแฟนแต่สุดท้ายก็ต้องบอกอยู่ดีเพราะว่ามันบานปลายมาก
ก็ควรบอกไหม
มันต้องบอก
ค่ะลูกหนูไม่ควรจะไป cover เพื่อนด้วยกันหรออ๋อของฉันเองของฉันเอง
แฟนไม่เชื่อค่ะแฟนเขาก็บอกว่าเธออย่ามาเตรียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หนูก็ตามง้อเขาอะนะคะเราก็พยายามพูดแล้วอะค่ะแต่เขาก็พยายามยัดเยียดให้เป็นของเราอะค่ะ
ถ้าวันนี้รู้สึกอยากไปต่อก็ไปต่อแต่ถ้ารู้สึกเหนื่อยก็ควรจะพอ
เคลียร์กับแฟนเก่าไม่ได้หมายความว่ากับแฟนเก่านะคะไม่เข้าใจคำว่าเคลียร์เท่ากับกันอันนี้พี่ไม่ทราบว่าหนูเพื่อนของหนูใช้พจนานุกรมของใครคะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ